ทัพสาวเวียดนามประกาศรายชื่อทีมชาติ สิบสี่ คนสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับทีมชาติเวียดนามในปี สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้ ต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะ ผู้เล่นที่ติดทีมชาติมาหลายๆปี มาในปีนี้ก็กลับไม่เห็นหน้าเห็นตานะคะ ส่วนผู้เล่นที่มีรายชื่อติดทีมชาติมาหลายปี พอถึงทีมชาติก็อาจจะไม่เห็นหน้าเห็นตาก็เป็นได้อ่ะมาฟังรายละเอียดกันนะคะ ก็เมื่อวานนี้สดๆร้อนๆเลยนะ วันอังคารที่ เก้า เมษายนนะคะ เวียดนามได้ประกาศรายชื่อ สิบสี่ คนสุดท้ายในการลุยศึกในนามทีมชาติปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นำหัวโดยค่ะทุกคน หัวคือทรานติดานทุยนะคะ สาวโฟทีของเราแต่ละทีมก็มาต่างสโมสรกันนะคะ สิ่งที่เราจะเห็นในปีนี้คือทีมของดึกซางเนี่ย ทีมของโค้ชเต้นะคะ ติดเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นคือทรานทุลินที่เป็นสาวผมสั้น ตัวตบตัวเล็กๆ แต่ตบมหากาฬนะคะทุกคน มีแค่คนเดียวเท่านั้นในทีมของดึกซางนะคะ ทีมที่เยอะที่สุดก็น่าจะเป็นทีมนินบินค่ะ สลับสลับกันไปนินบินก็สิ่งที่เราเห็นมาตลอดก็มีสาวเหงียนทีบิสเวียน หรือสาวตู้เย็นของเราค่ะ แล้วก็มีมือเซตมือฉมังอย่างโดนทีลำโอนนะคะ มีสาวเกียร์ตริน มีสาววีทิงูควินที่เป็นดาวรุ่ง และลิเบโรตัวเล็กตัวเก่าก็อย่างเลทีเยนนะคะ แล้วก็เหงียนกันดัง ฮองทีเกียร์ตรินก็ติดตามเดิมนะคะ เราก็อาจจะไม่ได้เห็นตัวบล็อกอย่างสาวบิสทุยนะ ในปีนี้ก็โค้ชเหงียนตุนเกียรติก็ไม่แน่ใจว่ามีการคัดเลือกแบบผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาด้วยแหละค่ะทุกคนในปีนี้นะคะ ในนามทีมชาติของเวียดนามนะคะ จะเริ่มแข่งขันในนามทีมชาตินะ ก็คือรายการ ซี วี League นะคะ ถ้าแอดจำไม่ผิด รายการ ซี วี League ที่จะเกิดขึ้นเดือนสิงหาคมนี้แบ่งเป็นสองสนามนะคะสำหรับการแข่งขันในปีนี้ก็เหมือนทุกๆปีนะคะ ในสนามแรกจะวันที่สองถึงวันที่สี่ สนามแรกก็จะจัดที่เวียดนามเหมือนเดิมนะคะ สนามที่สองแข่งตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่สิบเอ็ดสิงหานะคะ จัดที่ประเทศไทย นี่ก็น่าจะเป็นรายการแรกที่เวียดนามในนามทีมชาติที่จะต้องมาแข่ง ซี วี League ในปีนี้ค่ะ อย่างที่แอดบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปก็คือมีสาวที่อาจจะไม่เห็นหน้าเห็นตาก็อย่างบิสทุยนะคะ และอีกหลายๆคนอยู่เหมือนกัน ส่วนสาวที่อาจจะติดรายชื่อมาโดยตลอดแต่ไม่เห็นหน้าในการแข่งขันแต่ละทัวร์นาเมนต์นะ ก็อาจจะเป็นสาวบิสตู้เย็นก็ได้ สาวบิสตู้เย็นนั่นแหละค่ะทุกคน เพราะว่าก็ติดรายชื่อมาตลอดนะคะ ในนามทีมชาติเนี่ย แต่ก่อนวันแข่งขันหนึ่งวันบิสเตียนก็เกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมา เกิดอาการต่างๆนานาขึ้นมานะคะ ทำให้ ไม่ได้ลงสนามสักทีในนามทีมชาติ และที่แน่ๆ การที่ไปแข่งต่างประเทศแบบเนี้ยก็จะแทบไม่เห็นเหงียนทีบิสเตียนหรือสาวตู้เย็นของเราเลย สาวบิสเตียนเล่นแต่ในเวียดนามนะ ถ้าเราเห็นไม่ไปที่ไหนเลยทุกคน ต้องย้ำว่าไม่ไปที่ไหนเลย มีสโมสรคว้าตัวบิสเตียนนะ แต่บิสเตียนก็เลือกที่จะไม่ไปเลยนะคะ อยู่แต่ในลีกเวียดนามอย่างเดียวเลย ยิ่งไปกว่านั้นในปีนี้ก็อาจจะเป็นปีที่เวียดนามอาจจะลงครบก็ได้ ทั้งบิสเตียนทั้งชวนทีทานทุยนะคะ สาวโฟที ถ้าลงครบเวียดนามก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควร เพราะว่าโฟทีก็มากประสบการณ์แล้วนะคะ มีสโมสรแต่ละประเทศติดต่อมาเยอะนะ ทั้งตุรกีรัสเซียคือมาหมดเลยนะคะ ก็อยู่ที่น้องจะตัดสินใจเลือกสโมสรไหนที่ทำให้น้องอะเติบโตขึ้นแบบบินไกลขึ้นนะนะคะ ถ้าปีนี้แข่ง ซี วี ลีกก็ต้องมารอลุ้นกันเพราะว่าปีที่แล้วก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ ทุกๆปีไทยจะแข่งกับเวียดนามก็ค่อนข้างแบบหวั่นๆน่ากลัวเอาเรื่องเหมือนกันเพราะว่า สาวเวียดนามก็ ก็พัฒนาขึ้นเยอะอะทุกคนพัฒนาขึ้นทุกปี ส่วนสาวไทยถามว่าปีนี้พัฒนาขึ้นมากไหมแอดว่าประสบการณ์แล้วศักยภาพ performance คือสาวไทยน่าจะแบบเต็มที่เลยนะคะ ปีนี้แอดมองว่าโอ้โหเหมือนจะถึงขีดสุดแบบแบบสุดๆแล้ว ก็ต้องมารอดูในด้านสภาพร่างกายดีกว่าว่าสภาพร่างกายของสาวไทยเนี่ยกว่าจะไปถึงรายการ ซี วี League เนี่ยมันต้องผ่าน VNL ไปอีกนะคะ ทุกคนก็ไม่แน่ใจว่าสาวไทยจะแบบร่างกายเป็นยังไงบ้างแผ่วๆลงไหมในการแข่งกับเวียดนาม ซึ่งเวียดนามก็แทบจะไม่ได้แข่งอะไรนอกประเทศเลยนะคะ แข่งแต่ในประเทศก่อนที่จะถึงรายการ ซี วี League เนี่ยทำให้ถ้าดูแล้วเวียดนามก็อาจจะมีพละกำลังมากกว่า แต่เราก็ไม่เคยแพ้เวียดนามมาค่ะทุกคนก็รอลุ้นอ้อแพ้ในการชิงแชมป์สโมสรเท่านั้น แต่สโมสรเราก็ใช้ในนามสโมสรไงคะ ก็ต้องมารอลุ้นดูว่าทีมชาติ ซี วี ลีกในปีนี้ สาวไทยจะยังคงเอาชนะเวียดนามได้เหมือนเดิมหรือไม่ เพราะว่าสาวเวียดนามก็เปลี่ยนตัวสลับผู้เล่นเยอะ สาวไทยในปีนี้แอดก็ว่าเปลี่ยนตัวสลับผู้เล่นค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าไม่มองตัวหลักนะ คนอื่นๆก็แอดว่ามีการคว้าตัวมาค่อนข้างเยอะเลย ดังนั้นนะคะ นี่ก็เป็นข่าวข่าวเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะ ว่าเวียดนามเพิ่งประกาศรายชื่อ สิบสี่ คนสุดท้ายนะคะ เมื่อวานนี้ในการแข่งขันทีมชาติเวียดนามในทัวร์นาเมนต์ตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ โดยจะเริ่มนะคะในการแข่งขันเนี่ยในนามทีมชาติน่าจะเป็นรายการ ซี วี League ที่จะเกิดขึ้น สอง สนาม สนามแรก สองถึงสี่ สิงหาที่เวียดนาม สนามที่ สอง เก้าถึงสิบเอ็ด สิงหาที่ประเทศไทยค่ะ ก็แฟนๆวอลเลย์บอลก็เตรียมตัว เตรียมรอดูเตรียมซื้อบัตรเข้าชมการแข่งขัน ซี วี ลีกกันได้ แต่ก่อนการแข่งขัน ซี วี ลีกก็จะเป็นรายการใหญ่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นอีก หนึ่ง เดือนข้างหน้านี้ก็คือรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือว่า VNL สองพันยี่สิบสี่ รอให้สาวไทยกลับมาครบทุกคนฟื้นฟูสภาพร่างกายแอดเชื่อว่าพวกเขาทำได้และพวกเขาความฝันชัดเจน เป้าหมายชัดเจน ขอแค่แฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ย เดินแบบพวกเขามีเป้าหมายไปพร้อมกับพวกเขาคอยเชียร์พวกเขาเท่านั้นเลยค่ะอ่ะแฟนๆวอลเลย์บอลคิดว่าอย่างไรเวียดนามประกาศรายชื่อทีมชาติ สิบสี่ คนเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคนคิดว่าเวียดนามตอนนี้มีพัฒนาการมากน้อยแค่ไหน มีเขาเรียกว่ามีศักยภาพเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน ถามว่าอันดับโลกของเวียดนามขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ คืออันดับโลกของเวียดนามแซงเกาหลีใต้แล้วนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่ถ้ามีทัวร์นาเมนต์แต่ละปีที่สามารถเก็บคะแนนได้อะเวียดนามสามารถเก็บคะแนนมากขึ้นเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสาวเวียดนามและสาวไทยในการแข่งขันน่าจะเจอกันในรายการ ซี วี League นะคะทุกคน อาเมนหน่อยเวียดนามเป็นอย่างไรบ้าง น่ากลัวไหม ฟอร์มเป็นอย่างไร และถ้าในปีนี้สาวโฟทีลงคู่กับสาวบีชตู้เย็น โอ้โห เวียดนามจะน่ากลัวทวีคูณขึ้นไหม และสาวไทยจะรับมือสองสาว หัวเสาของเวียดนามสองคนนี้ได้หรือไม่ อันนี้ก็ มันเห็นภาพเลยนะ สาวบีชตู้เย็นกับ โฟทีเนี่ยลงพร้อมกันอ่ะ โอ้โห แอดก็ว่า ก็เอาเรื่องอยู่นะคะ เม้นต์นะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีกที่กำลังจะมาถึงในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านี้ด้วยค่ะ